ก็วันนี้มาฟิตติ้งนะคะก็อาทิตย์หน้าเตรียมตัวละเราจะเริ่มละเปิดจริงจริงจังๆแล้วค่ะพี่เจ็ดคนกลางเป็นไงบ้างคะพร้อมกันไหมเอ่ยพร้อมครับอ่พร้อมกันแล้วค่ะอันนี้มีปรับลุคน้องๆมีอะไรบ้างไหมคะก็มีการปรับให้โตขึ้นแล้วก็จริงๆเรามีการปรับเปลี่ยนบทด้วยเพราะว่าเนื่องจากที่อานน์เนี่ยได้ออนไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้พี่เจ็ดก็มีการปรับเปลี่ยนบทที่ เรื่องราวหลังจากที่อานนท์เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแสดงว่าจะมีแบบคนไม่มงงใช่ไหมคะที่บรจาร์แบบเฮ้ยเขาไปสลับกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเ,เรื่องให้ฟังเลยว่าใครเป็นยังไงทําอะไรก่อนใน EP ีแรกค่ะแต่ก็ไม่ได้ทางอีีนะก็จะเป็นแบบว่ารีแคปเร็วๆให้ให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูในเรื่องของอานนท์หรือว่าแฟนๆที่ยังไม่ได้อ่านนิยายเนี่ยเข้าใจเรื่องด้วยค่ะและอย่างในตัวของน้องเองนะคะอันนี้มีบทมีน้องใหม่เข้ามาด้วยใช่ค่ะ ใช่ค่ะคอ่าก็มีน้องเลโอไตเป็นไงบ้างคะมาเสริมทัพมาเสริมทัพผมก็สำหรับโอรับบทเป็นองครับผมก็รอบนี้ก็ากกามาเป็นเด็กฝึกงานแรคเตอร์อาจจะดูโตขึ้นครับส่วนไตก็จะรับบทเป็นกัสครับผมเป็นเด็กฝึกงานของพี่เอื้อค่ะค่ะและอย่างบทหนึ่งนะคะเนี่ยอย่างวันนี้มหาหช่วยงานห็นรูปใหญ่คนคอื่นเพคนหล่อขึ้น ใครครับใครคะทุกคนครับทุก <_ C> e <ats> คนหล่ขึ้นเพราะว่าถูกปรับลูกให้โตขึ้นจากตอนอย่างอย่าเล่นกับอานนท์อะไรเงี้ยน้องก็จะมีความแบบว่าเด็กน่ารักใสๆสาแต่เรื่องนี้ก็จะมีความโตขึ้นแต่เรื่องราวสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอ่ะแอคชั่นใช่ไหมไม่ใช่ขอแก้ข่าวขอแก้ข่าวคือฟังคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าเรื่อง พี่เจตคนกลางเนี่ยจะแอคชั่นมากขึ้นแล้วยิ้มบอกว่าฟิตร่างกายหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังบูหรือเปล่าไม่ใช่แต่ก็จะทําให้ตัวละครเหนื่อยขึ้นมีอะไรทํามากขึ้นะอไไะไรอ,อ,อย่างเงี้ยค่ะไม่ันจะเห็นการแบบอยู่ในออฟฟิศอยู่ปะคะเนี่ย <laughs> ยังอยู่ในออฟฟิศอยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ว่าน้องจะต้องเล่นแบบว่าคอมเมดี้มากขึ้นด้วยมีเอเนอร์จีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วยิ้มไม่ค่อยมีเอเนอร์จีเท่าไหร่ในชีวิตจริง ฟินมาแล้วค่ะฟินแล้วฮะดูจากหน้าอกได้และหัวใจอะฮะอาะฮะหูยดังมากเลยนะผมขอบคุณกันนะล้วอย่างในฝั่งของทางครองอดนีนะคะสองคนเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับมากขึ้นไหมคะก็จริงจริงก็รักกันแล้วครับแค่นั้นหละครับ่เปล่าปั๊บปับปับเหรอ ตอบตรงคำถามก็เดิมจริงจริงก็ปรับเหรอครับก็น่าจะเป็นการที่เราสองคนโตขึ้นครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับผมก็คงเหมือนกับไม่ต้องแอบแล้วองแเลยก็ถือว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักกันมากขึ้นครับผมเออบีบเรื่องว่าครั้งที่เราเป็นแมวไฟครั้งนี้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะแอดวานขึ้นไปขนาดไหนเป็นแมวนะครับเลยแมวน้ไม่ใช่ครับผม ใช่แล้วอย่างเลโอต่างนะคะคอกลับมาเนี่ยน้องต้องไปแบบต้องไปเรียนรู้อะไรตรงนี้มากขึ้นไหมคะถึงจะสนิทกันก็เจออะไรจริงจริงเหมือนได้เจอเจอกับบ้านดูมันดีอยู่แล้วด้วย2คนนี้อะไรเงี้ยเรื่องความสนิทก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่โตขึ้นแล้วก็จริงๆรแล้วมีร่างคนนิ่งอ่ายังไงครับคุณไต่คุณเลโอพี่ไเายังไงดีพี่ไต่ก็ร่างคนหรอถ้าถ้าให้ให้เปรียบตัวละครกัสนครับก็รูปร่างภายนอกก็จะเหมือนเอ๋อครับผม ไายในเราจะเป็นคิงครับอืมส่วนของโอสลับกันภายนอกเป็นคิงภายในเป็นเอื้อครับถูกต้องมันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็จะอะไรสักอย่างต้องรอติดตามครับอันนี้คือะสายพายาสเป็นลูกหลานเป็นลูกหลานใครเลยครับใช่พายาสอสูรพายาสอสูรได้ไหมตอนนี้คือได้เข้าแบบว่าร่วมกันเลยเหรอคะหรือว่ากำลังอยู่จะเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนนี้ก็แบบว่ากำลังอยู่ในโพ ที่แบบว่าก็มีการแบบรีทูบทครับผมแล้วก็มีการแบบถามน้องศึกษากันเองแบบว่าเหมือนน้องก็ถามว่าเออตัวละครของเอือเป็นยังไงตัวละครของคิงเป็นยังไงบ้างซึ่งเราก็เราก็ถามน้องเหมือนกันว่าแบบเออแล้วตัวละครของน้องเป็นยังไงบ้างเพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้สึกเหมือนกับเราเพิ่งจะได้มาเจอกันจริงๆอะไรประมาณนี้ครับค่ะอยากถามว่ามีตรงส่วนไหนที่น้องๆยังแบบว่าต้องอีกนิดนึงไหมคะก่อนจะเปิดกล้องจริงๆแล้วสาหรับสําหรับหนูหนูว่า ทุกคนค่อนข้างพร้อมนะคะใช่ไหมคะครับใช่ครับใช่ค่ะยังคละคหลักก่อนใช่พร้อมแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับชีอะไรคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆเขาตื่นเต้นตลอดเวลาว่าเฮ้ยอยากออกกองแล้วอยากออกกองแล้วอะไรจริงวันนี้ผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเพราะว่าตื่นเต้นกระตุกทำไมพี่เจ็นยพี่เจ็พี่เจ็คืก นอนไม่หลับพยายามนอนหลับแล้วแล้วก็เพิ่งมาหลับตอนีอทีตอนกี่โมงไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าตื่นสายแต่มาตรงเวลานะฮะแต่มาตรงเวลา,าวันนี้ก็อัดกาแฟไปแล้วสองแก้วก่อนสามสามแล้วสามไ<า>ม่หลับเลยบ่ายสอเลยนะสามไมหลับสามแก้วแล้วลวันนี้พี่ชิมิจะให้ถ่ายกันถึงกี่โมงเนี่ยอ๋อบ่ายสองโมงครึ่งก็เริ่มแล้ค่ะเล่นเนี่ยสามารถเสร็จอ่านต้องปากปากน้องยังไ <laughs> นะครับอ๋อพี่มงคลเหรอครับก็โตขึ้นครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นหล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นมากหล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วยจะสมจริงกับชีวิตจริงไงจะมันจะแบบมงคืนอย่างน้องไม้น้องไม้แบบว่าอย่าเล่นกับอานนโผล่มาแวบหนึ่งเดียวฮะเออก็เตรียมตัวเซอร์ไพรส์กับคาแรคเตอร์น้องไม้ได้เลยแบบแปลงร่างเหรอฮะเนาะเนี่ยทั <me>? ้งสืยงเนี่ยทั้งสืยง ยังไงบ้างพี่หมายครับผมน้องไม้ก็จะเป็นคนที่อบอุ่นครับคอยเทคแคร์ช่วยเหลืองานคนอื่นแต่เราจะช่วยเหลือแบบเป็นพิเศษกับพี่เจดครับผมแล้วก็จะสนิทกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีแบบพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไปในทิศทางไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมค่ะทั้งความสองพันที่สนิทกันมากอะมันต้องมีอะไรที่แบบเพิ่มอีกไหมคะสุรับสี Auto, จริงๆเลาเคมี2คนนี้ต้องบอกกอนเลยว่าได้อยู่แล้ว Ivan, ทุกคู่ได้อยู่แล้วในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือแค่จัดวางให้เป็นคาแรคเตอร์เพิ่มลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เข้ากับคาแรคเตอร์ในเรื่องเราจะเปิดกล้องแล้ว่ไมะจะบได้ดูอะไรยังไงไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยอ่ทุกคนอยากรู้อยากรู้เออไม่เราอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่แต่เราจะพูดเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปตัดไปอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนปีนี้แน่นอนเจอกันแน่นอนพี่เจ็ดคนกลางมากลางให้พวกคุณได้ดูแน่นอนอคำคมคำคมเตรียมเป็นแพดดท้กเลยถ้าเกิดสมมุติว่าจะแคปไปใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะห่เอาน้องๆดีกว่าครับ ก็พิจารณากลางมาแล้วนะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามผลงานพิจารณากลางด้วยนะครับแล้วก็ฝากเฉพ์ตพิจารณากลางเดี่ยวถ้าเกิดมีวงสวงต่อไหนเนี่ยพวกเราจะแจ้งทางออฟฟิเชียลนะฮะแล้วก็ขอให้ทางสื่อแล้วก็ทางแฟนคลับทุกคนมาเจอกันให้กำลังใจที่วงสวงนะครับฝากหน่อยค่ะขออีกนึ่งหน่อยนะครับครับผมผมไม่ได้พูดเลยใช่ไหมครับครับผมงี้ก็ฝากทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชาวออฟฟิเชียนะครับก็วิจัยตรงกลางเรา ตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับผมแล้วก็รสชาติสนุกเพิ่มขึ้นเมื่อกี้แอบฟังนะฮะ,ะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเป็นคอมเมดี้นะครับผมอานกันด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ